ก่อนเข้าไปพี่ก็โทรหาก่อนนะหลวงปู่อยู่นี่แหละอยู่สิมกลางน้ำอยู่ศาลากลางน้ำนี่แหละไม่เห็นเลยนะเห็นแต่ศาลปู่อยู่ตรงนั้นอ่ะ ปู่อยู่หลวงปู่อยู่วัดปะครับ ผมมาจะไปทำบุญน้ำหลวงปู่แกว่าปู่อยู่นี่ละอยู่ไม่ได้ไปใส่ดอกพอพี่มาถึงนะพี่ก็มาจอดรถพระที่ลูกวัดก็บอกว่าหลวงปู่อยู่หลังหอตรงนี้ไหมครับจะมีศาลากลางน้ำหลวงปู่จะชอบไปนอนเขียนใบลานอยู่ตรงนั้นก่อนเข้าไปพี่ก็โทรหาก่อนนะหลวงปู่อยู่ไสนี่หลวงปู่อยู่นี่ละอยู่สิมกลางน้ำอยู่ศาลากลางน้ำนี่ละพอพี่เดินเข้าไป ไม่เห็นหลวงปู่เลย ไม่เห็นเลยนะเห็นแต่ศาลปู่อยู่ตรงนั้นอะแล้วทีนี้พี่ก็เดินกลับออกมาเดินกลับมาก็ไปถามพระลูกวัดอีก ไอ้หลวงพี่เอ้าหลวงปู่ไปใส่คือไม่เห็นหลวงปู่พูดว่าเสียเอ้าหลวงปู่ก็อยู่หันตัว พี่ก็เดินย้อนกลับไป หลวงปู่นอนเขียนใบลานโดยที่ว่า นอนท่านอนแหมนอนเมบไหม
คนย่างหาหลวงปู่บ่พ้อในวัดนี่มันแม่นอีหลีบ่ เห็นหลวงปู่นั่งอยู่นี่เขาหายางอ้อมเบิดวัดหาบ่พ้อ
<laughs> นี่ โยมันยางหาหัวหาไปหามาอยู่นี่ล่ะ
โอ้
เอาไปมาก็เลยว่า อยู่ไสหลวงปู่อยู่ไหนหลวงปู่อยู่ไหนอยู่นี่ เขาอยู่นี่ล่ะจังคอยนั่นตัว
พี่เลยว่าโอ้ยเอาถ้าพูดแบบปาฏิหาริย์คือว่า อ้าวคนแก่เนาะแค่เวลาพี่1 นาทีพี่เดินย้อนกลับไปเนี่ยแกจะมาจากไหนถึงจะมานอนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมพี่เคยได้ยินแต่คนพูดว่า หลวงปู่หายตัวได้ อะไรประมาณนี้คือ แล้วพี่มาเจอกับตัวเองอ่ะพี่แบบ อึ้งเลย